สวยๆเลยอะไซส์นี้กำลังฝึกเลยนะ
ค่ะ เชื่องอยู่
cockatiel ก็สามารถฝึกร้องเพลงได้
ตัวผู้นะคะตัวผู้จะร้องเพลงได้สอนพูดได้นิดหน่อยค่ะ
ผิวปากร้องเพลง
ลูกป้อน blue ค่ะตระกูล green cheek blue green cheek อะค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้เจอบูด้วย
ลูกป้อน forpus ค่ะ
อ๋อ ฟอร์พาร์ต
forpus นกแก้วจิ๋วมาโลนค่ะ เป็นใช่ค่ะ
มาลูน
คู่เมียเหมือนกันมีเป็นคู่เลยจ้ะ
ค่ะ อ๋อ นี่คือจับคู่ไว้แล้วหงโยกจิ๋วเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกป้อนหงส์หยกตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าหาเยอะนะคะขายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาไปเลี้ยงกันตัวเล็กๆ เชื่องๆไงตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
อู้สวยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2 วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านลุงชัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ลูกป้อน cockatiel ค่ะ
ค่ะ มีเยอะนะ
ลูกป้อน cockatiel อะเยอะอยู่พี่มีหลายสีหลายไซส์ด้วยค่ะ
ค่ะ
มีไซส์ขนหนามแล้วก็ขน
ค่ะ
pied ค่ะ
ค่ะ
ป้อนเสริมค่ะ
อันนี้เริ่มโตแล้วนะเนี่ย เอ๊ะสองตัวนี่ใหญ่เลยเนาะ
ป้อนเช้าเย็นได้ค่ะ เริ่มหัดแท้ค่ะ
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างคะ ถ้าไซส์นี้แต่ละสี
ก็มี cinnamon normal pied normal 700ค่ะ
ค่ะ
lutino 800ค่ะ albino ขาวล้วนก็900ค่ะ
ค่ะ cockatiel ก็มีเยอะตลอดเนาะ
ค่ะ มีตลอดเลย cockatiel
ค่ะ เป็นนกที่ให้ลูกกันทั้งปีเลยมั้งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีทุกค่ะ
สวยๆเลยอะไซส์นี้กำลังฝึกเลยนะ
ค่ะ เชื่องอยู่
cockatiel ก็สามารถฝึกร้องเพลงได้
ตัวผู้นะคะตัวผู้จะร้องเพลงได้สอนพูดได้นิดหน่อยค่ะ
ผิวปากร้องเพลงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้เรายังพอจับตะเกียบได้ไหมนะ
ยังไม่ชัวร์ค่ะ
ยังไม่ชัวร์นะยังเล็กไป
ใช่ยังจับใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่คงที่ ลูก cockatiel ไซส์นี้จะเล็กกว่าเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ ไซส์เล็กลงมาหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะไซส์เล็กลงมานิดนึง เนี่ยอะไรกันลูกทำอะไรกันซกกันเองละ
ค่ะเฮ้ยดูตัวนี้ดิ
ซุกกันเองละ
อันนี้สีอะไรเนี่ยดำหมดเลย
สีดำดำดีนะดำสนิทเลย
ดำสนิทเลยอ่ะ
ดำดีจริงๆเลยลูกงอนเงินดำหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มีคนเขาชอบอยู่นะมีคนมาหาอยู่นะสีดำทั้งตัว
ไซส์นี้ สีดำอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นไม่มีลูกค้า
ค่ะเอ้ยนานๆจะเห็นสักทีนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะถ้าไซส์นี้
ก็มี600 700ค่ะ
ค่ะ
สี normal cinnamon 600
โอ้ ค่ะ
ไข่ pied มุกก็700ค่ะ
ค่ะ อุ้ยดูดิ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เราอะฮะ ดูตัว
อ้วน ลูกป้อน blue ค่ะตระกูล
<laughs> ค่ะ
green cheek blue green cheek อะค่ะ
วันนี้ได้เจอบูด้วย
ใช่ค่ะ blue normal blue green cheek
ค่ะ พี่น้องกันไหมเนี่ย หน้าไซส์พอๆกันเลยเนาะ
มาบ้านเดียวกันค่ะ
มาบ้านเดียวกัน
ก็จะเป็นพี่น้องกันค่ะ
ค่ะ 40 วันได้ไหมเนี่ยไซส์เนี้ย
ใช่ค่ะ
นะ ประมาณ 40 วันได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะวันนี้
ตัวละ3,500จ้า
3,500
ใช่ค่ะ
ค่ะ บูยังมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ก็มีสีล่างก็มีมาเรื่อยๆนะคะ พวก normal yellow side pineapple แต่ว่าส่งไปหมดอะค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้ green cheek ไม่มีเลยเนาะสี
ค่ะ หมดเลย คุณลุงส่งไปหมด
ค่ะวันนี้หมดนะ
ค่ะ
ของคุณลุงเขาก็มีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีก
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ลูกป้อนหงหยกค่ะ หงหยกแล้วก็มีระเบิดอยู่ตัวหนึ่งขอบตาจ้า อยู่รวมกันค่ะ
โอ้ หงส์หยกจิ๋วเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกป้อนหงหยกตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าหาเยอะนะคะ
ค่ะ
ขายดีค่ะ
ค่ะ เขาไปเลี้ยงกันตัวเล็กๆเชื่องๆไงตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้สวยนะเนี่ย ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นหงส์หยก
150ค่ะ
หงส์หยก150
ใช่ค่ะเลิฟเบิร์ดนั่นเลิฟเบิร์ด350ค่ะ
ค่ะ เลเบอร์ 350
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ของคุณลุงมีเยอะเหรอ ถ้าเป็น
หงหยกฮอลแลนด์เหรอคะค่ะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวจะมาอีก30ตัว
โอ้
ลูกป้อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะเข้ามา 30 ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาไม่ทันนะตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวมา
<laughs> ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมใช่ไหม ถ้าเป็นลูกป้อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลูกป้อน sun conure ค่ะ
ค่ะ ซัน
ตัวนี้ sun conure มี2ตัวค่ะพี่
ค่ะ แต่ปกติก็จะมีเข้ามาตลอดใช่ไหมของคุณลุง
มีมาตลอดนะคะใช่ค่ะก็ขายไปเรื่อยๆนะคะขาย
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้
ลูกป้อน sun ขายดี
ไซส์จิ๋วเลย
ใช่ค่ะแต่แข็งแรงนะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไซส์นี้
ก็2,600ค่ะ
2,600
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้เริ่มต้นไซส์นี้ก็คือ 2,600 ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าขนคุมหรือโตกว่านี้ก็ขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ2,800 3,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โต
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดเนาะ
มามีตลอดค่ะ
ค่ะ น่าจะเพิ่งมาใช่ไหมเราอ่ะฮะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาค่ะ
ค่ะ เพิ่งมา ลงรังมาเลยหรือเปล่าเนี่ยเนาะล้วงมาเลย
น่าจะป้อนมานะขอกินเก่งชกเก่ง
อ๋อ ขอกินเก่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องชกอาหารเก่ง ถ้าล้วงรังมาบางทียังชกไม่เป็นยังกลัว
อ๋อโชกเก่ง ค่ะ ถ้าเขาโชกเก่งนี่ก็คือเหมือนจะป้อนง่ายอะนะ
ๆใช่ค่ะเขาป้อนง่ายมือใหม่บางทีลูกค้าจะกลัวอย่างเงี้ยค่ะถ้าชกเก่งๆลูกค้าก็ป้อนง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ้วนอยู่นะเราอ่ะ ป้อนง่ายด้วยนะ
<laughs> ค่ะ ลูกป้อนฟอร์พัดค่ะ
อ๋อ ฟอร์พาร์ท
ฟอร์พัดนกแก้วจิ๋ว
ค่ะ ฟอร์พาร์ท เหมือนจะสีเดียวกันเลยไหมเนี่ย
สี blue แล้วก็มีบางตัวติด pied นิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ยังเล็กอยู่อะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่ถ้าไซส์นี้
ตัวละ400ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ตัวละ 400ทุกตัวเลยค่ะ
400 ค่ะ ยังมีเข้ามาตลอดไหม
มีเข้ามา
ถ้าเป็น lovebird แอร์ฟอร์พัท
ฟอร์พัดก็มีมาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยเยอะค่ะช่วงนี้
ค่ะ
ฝนตกเยอะลูกค้าบอกไม่ค่อยได้ลูก
อ๋อถ้าช่วงนี้ใช่ไหม
ไข่ไม่มีไข่ฝ่อหมดไข่ใต้คมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อากาศก็มีผลกับเขาเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ มีค่ะ
ค่ะแต่ของคุณลุงก็ยังพอมีเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
นี่ forpus เป็นนกคู่อะค่ะ
ค่ะ
นกโตเป็นจับคู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะ
800ค่ะ
คู่ละ800
ใช่ค่ะ
ค่ะโตพร้อมทำของคุณลุงก็มีหลายคู่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คู่ละ600ก็มีค่ะมี600 800 900ค่ะ
แล้วแต่สี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ forpus เป็นคู่เหมือนกันค่ะจะเป็นสี blue สี
ค่ะ
blue ตัวหนึ่งโคบอลตัวหนึ่งค่ะ
โตพร้อมทำนะ
พร้อมทำค่ะ
คู่ละเท่าไหร่ถ้าสีนี้
คู่ละ600ค่ะ
ค่ะ
600เป็นคู่เป็นแยกเดี่ยวก็ได้ค่ะ
รับแยกก็ได้รับคู่ก็ได้
ใช่ ค่ะอันนี้เป็น sun cheek ค่ะ sun cheek ป้อนเสริมค่ะ
ค่ะ ขอป้อนเสริม
ป้อนเสริมมื้อหนึ่งค่ะมื้อเดียว
มือเดียวแล้วนะ
น้องใช่ค่ะน้องแท้เก่งแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแท้เก่งแล้วเหรอเราอะฮะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
3 เดือนค่ะ
เกือบ 3 เดือน
สองเดือนกว่าจะ3 เดือนแล้ว
ค่ะ
เช็คเพศแล้วค่ะเพศเมีย
เป็นเพศเมีย
ใช่ค่ะ
ค่ะราคาเท่าไหร่อะตอนนี้
ตัวละ9,000ค่ะ
ค่ะตัวละ 9,000 ค่ะเช็คเพศแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
มีเข้ามาตลอดไหมช่วงนี้เยอะไหม
มันไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่ค่อยมีค่ะ
อันนี้ pineapple ค่ะ
ค่ะ
pineapple นกโตแล้วค่ะพร้อมทำเลย
ค่ะ
จับคู่
จับคู่กันเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นคู่เช็คเพศแล้วใช่ไหมคะนี้
ค่ะมีใบเช็คเพศค่ะ
ค่ะราคาคู่ละเท่าไหร่คะนี้
ตัวละ 2,000ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารับเป็นคู่ก็3,500ค่ะ
อ๋อถ้ารับเป็นคู่ก็ 3,500ค่ะ
ใช่ค่ะ มีใบเช็คเพศ
นิ่งอ่ะเขามีสองไงลูก
มีสองตัวค่ะผู้เมีย
ไม่ขยับเลยอ่ะ หนู ไม่ขยับ <laughs>
อันนี้ก็เป็น pineapple นกคู่เหมือนกันค่ะที่ร้านมีหลายคู่อยู่ค่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีสีหลายสีด้วยค่ะพี่มี pineapple
อันนี้ก็คือจับคู่ไว้แล้ว
ใช่ค่ะมีบ้านเรียบร้อยแล้วจะเข้าบ้านแล้วมั้งนั่นอ่ะ
ค่ะ อ๋อนู่นน่ะคู่อยู่ข้างบนแน่มาแล
อะไรลูก อะไรลูก
้
อะไรลูกครับ
วคู่อยู่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่นะ
เป็นปีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พร้อมเลย
อ๋อดูสิ
เอาไปก็ใส่บ้านได้เลยสู้มาหาคน
ราคาเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะคู่ละ3,500เหมือนกันค่ะ
แต่ถ้าแยกก็คือตัวละ 2,000
ค่ะ
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็น blue yellow fallow ค่ะพี่
ค่ะ
blue yellow fallow อยู่มีตัวเดียวค่ะ
ค่ะ เช็คเพศหรือยังคะตัวนี้
เช็คแล้วค่ะเพศเมียค่ะ
ค่ะ เป็นเพศเมีย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนั้นตัวละ6,500ค่ะ
ค่ะ 6,500 เพศเมีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องตาแดง
ค่ะ <laughs> หนูไม่นิ่งเลย สนนะเราอ่ะฮะ
อันนี้เป็นสี dilute blue ค่ะ
ค่ะ
เป็นเพศผู้ค่ะเช็คเพศแล้วค่ะ
อ๋อ เช็คเพศเรียบร้อยแล้วนะเป็นเพศผู้
ใช่ค่ะเอามาเทียบกันไว้ยังไม่ได้จับเข้าคู่
อ๋อ มาเทียบกับเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะมาเทียบกับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวจะจับคู่กัน
fallow ใช่เดี๋ยวจะจับคู่มาคนละบ้านนะคะ
มาคนละบ้าน อ๋อแล้วราคาเท่าไหร่อ่ะถ้า
ค่ะ 6,500เหมือนกันค่ะพี่
6,500เหมือนกันอ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะลุงเอามาเทียบกันไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเดียวกันนะ
ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น green cheek maroon ค่ะเป็นใช่ค่ะคู่เมียเหมือนกันมีเป็นคู่เลยจ้ะ
มาลูน ค่ะ อ๋อ นี่คือจับคู่ไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าไงลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อมาลูน
maroon
นานๆถึงจะเจอนะ มาลูน
ใช่ค่ะ
อันนี้จับคู่ไว้เรียบร้อยแล้วเช็คเพศแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะมีใบเช็คเพศค่ะผู้เมีย
มีใบเช็คเพศค่ะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะมาลูน
คู่ละ3,500ค่ะ
อายุการให้ไข่ของเขาเนี่ย ก็เหมือน
ก็เหมือน green cheek ค่ะ
green cheek เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น่าปีหนึ่งก็น่าจะได้ลูกแล้วค่ะอายุ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าหายากอยู่เหมือนกันเนาะ นานๆถึงจะเจอนะเนี่ยมาลูนค่ะ
ใช่ค่ะสี maroon นี่เป็น ringneck ค่ะ ringneck สีฟ้าค่ะ
ค่ะ จับคู่กันเหรอ
ใช่ค่ะจับคู่กันแล้วค่ะตัวนี้เป็นผู้เมียค่ะมีใบเช็คค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขากำลังผัดขนนะ
ผัดขนอยู่ใช่ช่วงนี้เป็นฤดูการผัดขนของนกอะค่ะ
ค่ะ
เลยจะขนไม่ค่อยสวย
ค่ะ หนูเลยไม่สวยกันเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวก็สวยเนาะ
ใช่ค่ะต้องรอผัด
ระยะเวลาผัดขนนี่นานประมาณเป็นเดือนนะ
เป็นเดือนค่ะ
ค่ะ ผัดขนเสร็จแล้วก็ถึงฤดูที่เขาจะ มีผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์ใช่ค่ะ
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะนี้
9,500ค่ะ
คู่ละ 9,500
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ
ใช่ค่ะ
เขาโตพร้อมทำไหมเนี่ย หรือว่าอายุเท่าไหร่
ยังค่ะยังไม่พร้อมทำน่าจะปี
อายุเท่าไหร่นะ
กว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆ
ใช่ปีกว่าที่นี่
ค่ะ
ringneck ค่ะ
ค่ะ
ringneck นกก็ปีกว่าๆแต่สีเขียวยังเด็กอยู่
ค่ะ
olive ตัว olive ทองต้องโตกว่าค่ะ
ค่ะ อันนี้หมายถึงว่ายังไงจับคู่เหรอคะ หรือว่าไม่ได้จับคู่
ยังไม่ได้จับคู่ค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่เรายังไม่ได้ทราบเพศอะเนาะ เพราะเขายังเล็กอะนะ
อ๋อตัวนั้นทราบเพศแล้วค่ะ olive ทองนั่นเพศเมียค่ะเช็คเพศแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอลีฟเพศเมีย
ใช่ค่ะไอ้เขียวยังไม่ได้เช็คค่ะ
ค่ะ แล้วราคาของแต่ละสีล่ะคะ
สีเขียว 2,000ค่ะ olive ตัวนั้น3,500ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel นกโตค่ะ
ค่ะ
มีหลายกรงค่ะ cockatiel มีเยอะอยู่ค่ะ
มีเยอะตลอดเลยนะของคุณลุง
ใช่ค่ะแต่เหลืองสีเหลืองไม่ค่อยมีมีตัวเดียวลูติโน่ ไม่ค่อยมี
มีประมาณ7กรงได้นะวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะมีครบเกือบทุกสีไหม
ค่ะมีครบทุกสีแต่เหลืองน้อยค่ะมีตัวเดียวใช่ค่ะมีไม่ค่อยมีขาวพอมีอยู่
เหลืองน้อย อันนี้ก็โตพร้อมทำนะ
ใช่ค่ะโตแล้วค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่กันบ้าง
700ค่ะ เริ่มต้น700สี normal นะคะเป็น cinnamon normal อย่างเงี้ยค่ะตัวละ 700
ค่ะ แล้วมุกเท่าไหร่ถ้าเป็นมุกอะไรพวก
มุก 800ค่ะ
ค่ะสีขาว
ขาว1,100ค่ะเหลืองตัวละ1,000ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้โทนเหลืองก็ไม่ค่อยมีนะ
ใช่ค่ะไม่ค่อยมี
ขาวยังพอมีให้เห็นกันอยู่เหมือนกันนะวันนี้ค่ะแต่ของคุณลุงเขาก็มีเข้ามาตลอดอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เยอะตลอดเลยสำหรับ cockatiel
ค่ะ เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดไม่ขอบเ
เหลือแค่ 2เหรอลูกจับคู่หรือว่ายังไงเนี่ยหรือรวม
ป็นคู่กันค่ะ
อ๋อคู่
คู่เมียค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วลูก
8 เดือนนะคะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะตอนนี้
อันนี้สีเหลืองไม่เป็นหัวครอบนะตาแดงอะค่ะพี่ลูติโน่คู่ละ1,500ค่ะ
ค่ะ คู่ละ1,500
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเบิร์ดเขาก็จับตะเกียบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจับตะเกียบค่ะ
เช็คเพศโดยการจับตะเกียบนะ
ใช่ค่ะตะเกียบชิดก็ตัวผู้ถ้าห่างออกจากกันก็ตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้ ก็เป็นระเบิดขอบตาขอบกับไม่ขอบอยู่รวมกัน
ค่ะ อ๋อรวมกันค่ะ
มันมีหลายกรงอยู่ค่ะพี่
อันนี้น่าจะยังอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยังประมาณ5 เดือน
ยังนกเด็กอยู่นะ
ใช่ค่ะ
5 เดือนก็อีกไม่นานแล้วเหมือนกันนะ
5-6เดือนใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะกรงนี้
ตัวเมีย350ตัวผู้400คู่แล้วก็700ค่ะ คู่ละ700
คู่ละ700
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองๆถึงจะแพงกว่าค่ะราคาจะสูงกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นระเบิด ไม่ขอบตาพี่กรงเนี่ย
ค่ะ
ความ
ไม่ขอบนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ตัวเมีย500ค่ะพี่ไม่ขอบตาตัวผู้600
ค่ะอ๋อราคาเพศผู้กับเพศเมียก็ต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นฟิน7สี
ค่ะ
นกตัวใหญ่มากแล้วรอบเนี้ยพี่ตัวอ้วนบ้านเนี้ยใหญ่สวย
สวยๆค่ะ สีสวยๆด้วยนะ
ใช่ค่ะนกเพิ่งมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นกเพิ่งเข้ามาจ้า
มีสีเหลืองด้วยนะใช่ไหมอ่ะ
ค่ะเหลืองเขียวอยู่ปนกันเลย
บินไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ค่ะแล้วราคาเป็นไงบ้างวันเนี้ย
ตัวละ500ค่ะรับเป็นคู่ก็900จ้าสวัสดีค่ะเฮีย
แล้วถ้าสีเหลืองล่ะ
ค่ะ
สีเหลืองราคาเท่าไหร่หรือว่าเท่ากัน
ตอนนี้ขายเป็นราคาเดียวกันเลย
อ๋อสีเหลืองกับสีเขียวราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปกติเขียวก็จะถูกกว่า100ใช่ไหมตอนนี้ก็ให้เลือกไปก่อนค่ะ
ใช่ อ๋อวันนี้ก็คือราคาเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังมีเข้ามาตลอดไหมช่วงนี้
มีค่ะมีเข้ามาตลอดเลยเดี๋ยวก็จะมาอีกค่ะไปสาร
ค่ะ อ๋อ วันนี้เดี๋ยวจะมาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีเข้ามาตลอดนะวันนี้ของคุณลุงสีเขียวกับสีเหลืองก็คือขายราคาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ นี่กระจอกชวาค่ะกระจอกชวาก็มีหลายกรงอยู่นะคะมีครบทุกสีด้วยวันนี้มีครบ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีครบนะ
มีครบค่ะ
แต่กรงนี้จะเน้นไปที่โอนตินเนาะ
โอวัลตินใช่ค่ะ
สีเต็มแล้วนะสวยแล้วนะ
ใช่ขนเนียนเลยเนาะ
ค่ะ
ชอบเล่นน้ำค่ะเล่นน้ำทั้งวัน
<laughs> ใส่น้ำไว้ให้เขาเนี่ยเหรอ
แป๊บเดียวหมด
อ๋อชอบเล่น
เขาไม่ค่อยกินหรอกเขาเล่นหมด
เล่น <laughs> ราคาเท่าไหร่คะถ้าสีน้ำตาล
ตัวละ200ค่ะถ้ารับเป็นคู่ก็350จ้า
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วสีอื่นๆล่ะคะ
ราคาเดียวกันเลยพี่มีโอวัลติน silver ขาว
ดำ
ดำราคาเดียวกันเลย
ค่ะอ๋อวันนี้ของคุณลุงขายราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะคู่ละ 350เลือกได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคู่ละ350ทุกสีนะ
ใช่ค่ะ zebra ค่ะ zebra ม้าลายตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ค่ะ
zebra
ค่ะมีน้อยใช่ไหมอ่ะ
มีน้อย มี
ค่ะ
8-9ตัว <laughs>
ค่ะ ถ้วยบังไงนกอยู่ข้างหลังนู้นอ่ะเต็มถ้วยเลยอ่ะ
อะไรลูกเป็นสีขาวๆกันหมดเลย เป็นสีโทนขาวค่ะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ราคาเท่าไหร่นะวันนี้
ตัวละ200ค่ะรับเป็นคู่ก็350 จ้า
ค่ะหลบอ่ะหนูหลบมาอยู่กันตรงนี้หมดเลยอ่ะ
ใช่อุ้ยหันหน้ามาเป็นแถวเลยนะลูกนะ
ค่ะ เรียงกันเต็มเลยอ่ะถ้วยเขาบังไง
กลัวเลยกลัวกลัว
ค่ะไปแล
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ
้ว
นกหงส์หยกค่ะหงส์หยกฮอลแลนด์
ค่ะ
หงส์หยก
วันนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
เป็นนกรุ่นๆเลยค่ะประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
นกรุ่นนะ ค่ะ หงส์หยกก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
หงส์หยกก็ขายได้เรื่อยๆนะขายดี
ค่ะ ของคุณลุงมีส่งด้วยไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขายปลีกขายส่ง
ขายส่งใช่ค่ะ
มีเยอะตลอดเลยนะ
ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะวันนี้เท่าไหร่อ่ะถ้าไซส์นี้
ก็ตัวหนึ่ง130ค่ะรับเป็นคู่ก็250ค่ะ
ค่ะ โตพร้อมทำมีไหมอ่ะ
ไม่ค่อยมีพี่มีแต่นกรุ่นๆใช่ค่ะนกโตไม่ทัน
อ๋อตอนนี้มีแต่นกรุ่นนะ โตพร้อมทำหายาก
<laughs>
อ๋อนั่นไงเอามาเป็นลูกป้อนแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้กระแสลูกป้อนก็มานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าเขาชอบมา
เลยนกโตพร้อมทำไม่ค่อยมีเลย
โตไม่ทัน
<laughs> ไปดักตั้งแต่ลูกป้อนค่ะกับนกวัยรุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ คุยเก่งเนี่ยชอบมาหา
ค่ะ สอนกันตั้งแต่เล็กๆกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่อาจจะได้คำไม่ยาวนั่นน่ะนะ
หยกสั้น
สั้นๆนะน่ารักใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็ชอบมาซื้อ
มี สีสันสวยด้วยไงนะ
ค่ะ
มีหลายสีให้เลือกเลยไง
นอกจากนกแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่ร้านก็มีนะคะอุปกรณ์นกอาหารนกกรงนกก็มีค่ะ
ค่ะ ไม่น่าจะครบเลยเนาะของคุณลุง
ใช่ค่ะมีครบทุกอย่าง
นกอาหารอุปกรณ์กรง
ใช่ค่ะ
ค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะร้านก็ถ้ามาจากศูนย์อาหารนะ
อาหารอยู่ตรงข้ามเป็นร้านที่สองค่ะ
ร้านที่2 นะหาศูนย์อาหารแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์อาหารนะเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะเข้ามา ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะไม่หยุดเลยนะเสาร์อาทิตย์
ไม่หยุดค่ะเปิดทุกวันค่ะ
นักขัตฤกษ์ก็เปิดทุกวัน
ค่ะผัดกันหยุดค่ะ
ค่ะ อ๋อสลับกันหยุดเองใช่ค่ะแต่ร้านเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนเช้าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เปิด7:30ถึง5:30ค่ะ
ค่ะทุกวัน
เปิดทุกวันจ้ะ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมากับทางร้าน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของคุณลุงต้องแจ้งก่อนว่าจะเป็นการส่ง2 ต่อนะจากสนามหลวง2ไปที่หมอชิด
ของใช่ค่ะ หมอชิดค่ะหมอชิดก็ไปทางอีกที่หนึ่งอะค่ะจะเป็นสองต่อ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นการส่ง2ต่อ
ใช่
รายละเอียดตรงนี้
สอบถามได้โทรมาคุยได้ค่ะ
ถ้า ค่ะช่องทางติดต่อกับของคุณลุงสามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ